สวัสดีนะคะ ลูกค้า วันนี้ก็ มา ซื้อข้าวอีกคันหนึ่ง กับรถ
ลงจูลงจู
ฮีโน่
มันกัดที่
แค่เดิมสองเพลา
ฮีโน่ อันนี้ คาน่าคาน่ายังไงนี่
ฮิโน่ฮิโน่
คาน่าฮีโน่นะคะ
แค่เดิมสองเพลา
เป็นตัว
Z Z M สองเพลา
ZM สองเพลานะคะ
เครื่องตัวยี่
เป็นรถโม้ปูน
เสียงดังน้อย
เครื่องยังเฮ้ย
เครื่องฮิโน่วีเครื่อง
เครื่องฮีโน่วีนะคะ
ฮิโน่วีฮิโน่วี
ฮิโน่ฟ้าสุดครับ